สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดามอยากชวนเพื่อนๆมาทำเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มกันค่ะ ขั้นตอนเริ่มแรกเลยก็คือเตรียมไส้ก่อนนะคะ ได้แก่การนำถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ มาล้างทำความสะอาดนะคะจนกระทั่งน้ำใสเลยนะคะ แล้วก็นำไปนึ่ง มาดามใช้เวลานึ่งประมาณ 20-25 นาทีค่ะ เมื่อได้ถั่วเขียวเลาะเปลือกนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมส่วนผสมต่างๆตามนี้เลยนะคะ ได้แก่น้ำตาลทราย น้ำมันรำข้าว น้ำเปล่า กะทิและเกลือป่นค่ะ ก่อนปั่นนะคะ มาดามจะเอาน้ำตาลทรายกับเกลือมาคนรวมกันก่อนนะคะ พักรอไว้ก่อนค่ะ ส่วนผสมที่เหลือก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ การใส่ของเหลวลงไปในถั่วจะทำให้ปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ เครื่องปั่นที่ฐานกว้างแบบนี้นะคะ จะดีตรงที่การปั่นจะทั่วถึงมากเลยนะคะ แล้วก็การนำส่วนผสมที่ปั่นแล้วออกมาใช้งานก็จะง่าย เราก็มาเช็คก่อนว่าเนื้อความละเอียดของถั่วที่เราต้องการเนี่ยโอเคหรือยังนะคะ จากนั้นก็เทลงในกระทะเลยค่ะ เพื่อที่จะเตรียมผัดกันต่อเลยนะคะ แล้วก็นำส่วนของน้ำตาลทรายและเกลือที่เราเตรียมไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน จากนั้นก็เปิดเตาได้เลยค่ะ มาดามใช้ไฟกลางนะคะ ส่วนพายที่ใช้กวนอยู่นี่นะคะ มาดามใช้เป็นพายซิลิโคนนะคะ ในการทำนะคะ เราจะใช้ความร้อนระดับกลางนะคะ กวนๆผัดผัดผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขาเริ่มแห้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเราจะไม่ผัดให้แห้งมากนะคะ จุดสังเกตก็คือพายเราสะอาดแล้วก็ลองใช้นิ้วแตะเบาๆนะคะ ไม่ติดนิ้วเรานะคะ ก็คือได้แล้วค่ะ จากนั้นก็พักถั่วของเราไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ต่อไปเราจะทำส่วนผสมของแป้งเปี๊ยะกันนะคะ ซึ่งแป้งเปี๊ยะเราจะมี2ชั้น ได้แก่แป้งชั้นนอกกับแป้งชั้นใน นี่คือสูตรส่วนผสมสำหรับแป้งชั้นนอกนะคะ และในสูตรนี้นะคะ มาดามเพิ่มผลิตภัณฑ์ตราปลาแฟนซีคาร์บนั่นคือแบะแซนั่นเองค่ะเพื่อนๆ หรือกลูโคสไซรัปนะคะ ผลิตจากมันสำปะหลังให้ความหวาน 70% ของน้ำตาลทรายค่ะ นิยมใช้กวนไส้ขนม หรือใช้เป็นส่วนผสมเพื่อเคลือบทำให้อาหารเงางาม เช่นกรอบเค็มหรือคลองแคลง สงสัยมาดามต้องลองใช้บ้างแล้วค่ะเพื่อนๆ ช่วยให้น้ำตาลรัดตัวเร็วขึ้นไม่ตกผลึกด้วยค่ะ เมื่อเราใช้ควบคู่กับน้ำตาลทรายนะคะ ที่สำคัญนะคะ สามารถนำแบะแซตัวนี้ไปปรับสูตรใช้แทนคอร์นไซรัปได้ค่ะเพื่อนๆนั่นแน่ฟังแล้วรู้สึกน่าสนใจใช่ไหมคะ มาดามได้แปะลิงก์สินค้าไว้ให้เพื่อนๆทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันต่อค่ะ นั่นก็คือการนำส่วนผสมทั้งหมดใส่โถค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ที่จะนำไปใช้กับแป้งค่ะ ส่วนแบะแซเขาก็จะหนึบหนับหนึบหนับแบบนี้แหละนะคะ ตัวแบะแซนะคะ สามารถนำมาทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกอมนะคะ เป็นส่วนผสมนะ น้ำจิ้ม ซอส ไส้ขนม น้ำราดข้าวหมูแดง กระยาสารท ซอสเคลือบไก่ย่างเกาหลี ซอสเคลือบเป็ดย่าง ทำได้หลากหลายมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาต่อมาต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ มาดามก็แบ่งส่วนของของเหลวนะคะ เทใส่ของแห้งนะคะ สัก 3-4 รอบค่ะ นวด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 ขยำขยำขยำให้เข้ากันนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีเครื่องนวดแป้งนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ส่วนผสมทั้งหมดไปนวดในเครื่องนวดแป้งได้เลยนะคะ เนื้อสัมผัสของแป้งเปี๊ยะจะเนียนกว่านะคะ นวดไปสักพักหนึ่งเริ่มนวดบนโต๊ะดีกว่านะคะ มาดามขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ มานวดบนโต๊ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เราจะใช้วิธีการสังเกตลักษณะของแป้งนะคะ ที่เขาจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ยืดได้นะคะ แล้วก็ผิวของแป้งเนี่ยมีความเนียนนะคะ สามารถขึงเป็นฟิล์มได้นิดหน่อย ถ้าได้คุณสมบัติครบตามที่บอกนะคะ ก็นำแป้งไปพักได้เลยค่ะ พักแป้งนานไหม มาดามใช้เวลาในการพักแป้ง 30 นาทีขึ้นไปนะคะ จากนั้นเราก็มาทำแป้งชั้นในกันต่อเลยค่ะ แป้งชั้นในเนี่ยเขาจะมีลักษณะร่วนๆนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ยืดๆได้เหมือนแป้งชั้นนอก ดังนั้นส่วนผสมก็จะมีแค่แป้งอเนกประสงค์ แป้งเค้กแล้วก็น้ำมันค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวเองค่ะ เขาก็จะจับกันเป็นก้อนแบบนี้เลย แล้วเพื่อนๆก็ใช้ฟิล์มแรปนะคะ มาห่อค่ะ แล้วก็นำไปพักเหมือนกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เรามีไส้ที่เราจะต้องใส่ไข่เค็มนะ ให้เตรียมไข่เค็มเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไข่เค็มไปอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 170 องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 7-10 นาทีค่ะ ไข่เค็มจะต้องออกมาประมาณนี้นะคะ คือมีขุ่นๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาแบ่งตามความต้องการที่จะใช้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไส้ถั่วที่เราพักเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ มาชั่งน้ำหนักที่ชิ้นละ 20 กรัมนะคะ แล้วก็ห่อไข่เลยนะคะ ห่อไม่ต้องกลมมากก็ได้นะคะ เอาให้แค่พอเป็นทรงนะคะ แล้วก็วางเรียงลงไปในภาชนะที่เราจะอบควันเทียนค่ะ โอ้รอบนี้นะคะ มาดามบอกเลยว่าเทียนอบของมาดามเนี่ยควันเยอะมากเลย พอใจมากๆ กลิ่นหอมมากด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเตรียมส่วนของแป้งเปี๊ยะกันนะคะ เริ่มจากการนำแป้งในนะคะ มาแบ่งค่ะ ชิ้นละ 13 กรัมค่ะเพื่อนๆ ปั้นกลมเรียงรอไว้เลยค่ะ อย่าวางทิ้งให้โดนอากาศนานๆนะคะ ให้หาฟิล์มหรือแผ่นพลาสติกมาคลุมปิดเขาด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็นำแป้งนอกมาแบ่งเหมือนกันค่ะ ตัดชั่งน้ำหนักที่ก้อนละ 38 กรัมนะคะเพื่อนๆ มาดามพื้นที่บนโต๊ะทำงานน้อยค่ะ ดังนั้นมาดามต้องหากล่องมาใส่นะคะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่ทำงานเยอะหน่อยนะคะ สามารถวางเรียงบนโต๊ะได้เลย แล้วก็คลุมด้วยแผ่นพลาสติก เพื่อไม่ให้โดนอากาศด้วยนะคะ บางคนก็มีคำถามว่าทำไมมาดามต้องใช้กล่องต้องใช้อะไร นั่นคือมาดามเป็นการลดพื้นที่ในการทำงานของมาดามค่ะ และนี่ก็คือแป้งเปี๊ยะที่มาดามปั้นรอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะนำแป้งชั้นนอกนะคะ มาห่อแป้งชั้นในนะคะ ซึ่งเราจะต้องเตรียมก่อนก็คือนำแป้งชั้นในและแป้งชั้นนอกมาคลึงให้เป็นทรงรียาวนะคะ แล้วก็แบ่ง 3 ชิ้นแบบในภาพเลยค่ะ สำหรับแป้งที่เราจะทำนะคะ รอบนี้นะคะ จะเป็นเปี๊ยะหัวเหม่งนะคะ ซึ่งเป็นเปี๊ยะแป้งบางนะคะ เราแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งในนะคะ มาวางบนแป้งนอกนะคะ แล้วก็ห่อปิดให้เรียบร้อยค่ะ คลึงให้กลมรอไว้นะคะ ต่อไปมาดามจะสาธิตการรีดแป้งนะคะ กดแป้งให้แบนลงนิดหน่อยค่ะ นำไม้คลึงแป้งวางตรงกลางชิ้น รีดแป้งกลางขึ้นบน กลางลงล่างเพื่อยืดแป้งให้ยาวขึ้นค่ะ พับแป้ง 3 ทบ แล้วจับวางแนวตั้งนะคะ จากนั้นก็รีดแป้งวิธีการเดิมอีกหนึ่งรอบค่ะ กลางขึ้นบนกลางลงล่างแล้วพับ3ทบค่ะ เราจะใช้ฟิล์มถนอมอาหารนะคะ มาวางทับแป้ง แล้วรีดให้แป้งแผ่กว้างขึ้นนะคะ เพื่อนำไปห่อไส้ค่ะ จากนั้นก็นำแป้งออกมานะคะ การยกแป้งออกมานะคะ จะยากนิดนึงบางครั้งแป้งแห้งนะคะเขาก็อาจจะมีถลอกบ้างนะคะ เราก็เลือกด้านที่สวยที่สุดนะคะ อยู่ข้างนอกแล้วก็นำไส้วางทับด้านที่ไม่สวยค่ะ จากนั้นก็ปรับทรงของแป้งเปี๊ยะให้สวยงามนะคะ หรือถ้าใครอยากทำเป็นเปี๊ยะส้มมงคลนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะนี่ค่ะ ท้ายคลิปมาดามจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมวิธีการทำเปี๊ยะส้มมงคลให้นะคะ ลองดูวิธีการรีดแป้งซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะทำการรีดแบบนี้วน2รอบนะคะ ตอนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ อากาศเย็นค่ะ ดังนั้นแป้งจะแห้งไวมากค่ะเพื่อนๆ ในการทำเปี๊ยะนะคะ แป้งถลอกคือเรื่องธรรมชาตินะคะ หลังจากที่ห่อไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดามจะไม่กลึงแป้งมากนะคะ จะใช้วิธีการปรับทรงเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เขาพอเป็นทรงตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นก็นำแป้งเปี๊ยะของเรานะคะ ไปอบค่ะ รอบแรกเราจะใช้เวลา 20 นาทีค่ะ ระหว่างรออบนะคะ เรามาเตรียมไข่แดงสำหรับทาหน้าขนมกันนะคะ เราจะใช้ไข่แดงทั้งหมด2ฟองค่ะ น้ำมันพืช1ช้อนชา สีผสมอาหารนะคะสำหรับสีผสมอาหารเนี่ยขึ้นกับความชอบของทุกท่านเลยสำหรับในคลิปมาดามใช้สีส้มนะคะ3หยด แล้วก็สีเหลืองไข่15หยดค่ะ คนผสมให้เข้ากันแล้วก็มากรองอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปใช้งานค่ะ การกรองแบบนี้นะคะจะช่วยให้เนื้อของไข่แดงเนี่ยเนียนขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็เตรียมพู่กันหรือแปรงสำหรับทาหน้าไข่ด้วยนะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาทาไข่แล้วเพราะว่าอบไปครบ 20 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ ในการทาไข่นะคะ ส่วนใหญ่จะทา2รอบนะคะ ในคลิปนี้มาดามทำเนี่ยคือรอบแรกเนี่ยมาดามทาแค่รอบเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยมาดามจะมีแบบทา2รอบให้ดูเปรียบเทียบสีสันของเขานะคะ หลังจากทาแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวเขาเรียกอะไร งาดำงาขาวค่ะ เอามาโรยข้างบนมาดามชอบกินงาเนาะมาดามก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงตอนที่โรยงาแล้วเนี่ยนะคะ ให้ใช้ช้อนเนี่ยกดๆเขาเบาๆนิดนึงนะคะ ให้งาติดกับหน้าของไข่นะคะ เนี่ยค่ะอบออกมาแล้วสีก็จะประมาณนี้สำหรับอันนี้นะคะ คือมาดามทาไข่2รอบนะคะ แล้วก็โรยงา สีสันจะแตกต่างกันมากเลยค่ะ แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ถ้าอบเปี๊ยะแล้วจะทานอร่อยต้องเป็นอีกวันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาชิมเปี๊ยะกันแล้วค่ะ รอบนี้ใส่ไข่น้อยไปหน่อยค่ะ รอบหน้าจะต้องเพิ่มไข่ให้มากกว่านี้อีกค่ะไส้ถั่วฉ่ำๆไข่เค็มสุกกำลังดีค่ะ ส่วนแป้งเปี๊ยะก็บางกำลังดีเลย อย่างไรก็ตามมาดามขอฝากผลิตภัณฑ์ตราปลาแฟนซีคาร์ฟไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องทางการซื้อต่างๆ มาดามได้ใส่ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเพิ่มเติมวิธีการต่อยอดเปี๊ยะให้เป็นลูกส้มมงคลนะคะ โดยเพื่อนๆสามารถทาไข่ให้เต็มชิ้นของเปี๊ยะสำหรับใบส้มใช้ใบดอกแก้วมาปักด้านบนนะคะ ก็จะได้ลูกส้มมงคลแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้ หากท่านใดยังไม่ได้กดติดตามมาดาม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้มาดามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ